ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
มาดูบรรยากาศในวันที่สองกันต่อนะคะ วันนี้มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน นั่นก็คือพี่เอกสรพงษ์ชาตรีค่ะ
เป็นบท ตาที่หวงลูก เพราะว่าลูกสาวเนี่ยหนีไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปถูกผู้ชายทิ้ง ก็ได้ลูกมาคือเป็นคุณกบ
คุณกบสุวนันท์เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้กบสุวนันท์นี่ผมแสดงกับเขาตอนนั้นเป็นพ่อเขาอายุสิบหก สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ ก็ยังสวยยังน่ารักยังเก่งเหมือนเดิม นับวันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ยังคุยกันว่าเออกบนี่แบบดูแลสุขภาพดีนะ
เพลอคุยกับพี่เอกแป๊บเดียวพระเอกพอก็มาถึงกอง อ้าว เปลี่ยนชุดเสร็จยังไม่ทันเข้าฉากก็แอบไปงีบซะแล้ว
เมื่อคืนนี้หลับกันกี่โมงนี่เข้านอนกันกี่โมงแล้วตื่นกันกี่โมงคะเนี่ย
ตื่นหกโมงเนี่ย
แล้วพี่พอแล้วคะตื่นกี่โมงคะเนี่ย
เขาตื่นหกโมงเช้าไปจ็อกกิ้ง
พี่พออย่าเลยพี่พอตื่นสายกว่าโกไปอีกอ่ะ
โอ้โหขืนปล่อยให้เถียงกันดูท่าจะยาวค่ะผู้กำกับก็เลยเบรกเรียกไปเข้าฉากกันนะคะ ฉากนี้นักแสดงทั้งสี่คนพอลกบแหม่มและพี่เอกต้องนั่งเรือซะด้วยค่ะ
พี่กบเนี่ยกลัวดำก็เลยขอเรือที่มีหลังคาเอ๊ะจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง อยากได้เรือที่มีหลังคามากแต่ว่าพี่เขาก็ใจดีมากเลยเอาหลังคาออกหมดเลย <laughs> เวลาถ่ายทำละครเนี่ยถ่ายเรืออย่างนี้มันจะง่ายกว่าแสงมันจะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กบไม่กลัวดำอยู่แล้วเพราะ
เพราะกบมีมิสทีนซันสตาร์ค่ะ
หมดอีกแล้วนะ
อ้าวช่วยกันหากินสองแรงแข่งขันอย่างนี้เราขอปรับค่าโฆษณาสองเท่าค่ะ ผ่านฉากน้อยฉากใหญ่มาทั้งวันนะคะก็มาถึงฉากเด็ดของวันนี้ที่พระเอกพอของเราจมน้ำและเด็กขับเรือริมหาดอย่างสาวกบได้มาช่วยผายปอดให้ฟื้นแต่ละคนก็เลยต้องมีเทคนิคทำให้ตัวเปียกกันละค่ะพอได้เล่นเป็นคนจมน้ำในพอก็เลยแอบงีบไปในตัวนะคะสาวกบก็เลยตามมาแกล้งซะงั้นฉากผายปอดฉากนี้นะคะเขาเล่นกันลอกๆพี่บรูคกับสาวลินดาไม่ต้องกังวลนะคะ
แล้วเตรียมพร้อมยังไงก่อนหรือเปล่าคะแบบเรื่องอาหารอย่างเช่นห้ามกินปลาร้าก่อนเข้าฉากนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะเมื่อกี้เกี่ยวมาฝรั่งของกบไปแล้ว <laughs> นี่เขาขนมาเป็นตะกร้าเลยก็ ใช้น่าจะช่วยได้
ไม่อะค่ะแต่
สำหรับนี่เลยน้ำปลาหวานนี่เมื่อกี้น้ำปลาหวานเนี่ย
เมื่อกี้เขากำลังแบบว่ากินแบบว่ามะม่วงน้ำปลาหวานกินฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วก็มันคิดในใจโหย ไม่บอกกันก่อนเลยฮะทีมงานว่าแบบจะมีฉากนี้
ขออนุญาตหวานใจกันหรือยังคะ
เรื่องที่พี่เป็นฉากที่เปลืองตัวมากๆเลย
อย่างพี่พี่กบขอพี่ลินดาหรือยังคะเข้าฉาก love scene กับ
ใครนะคะ
พี่ลินดาค่ะ
ใครนะคะพี่พอก
ลินดาครับลินดา
แซวกันไปแซวกันมาแต่เรื่องของลินดางั้นขอปิดท้ายด้วยเรื่องหวานใจของสาวกบกันบ้างค่ะ
พูดถึงพี่บุ๊กนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่พี่บุ๊กเข้าไปทำงานในการเมืองในรัฐสภาในตำแหน่งรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยมีเวลาให้พี่กบบ้างไหมคะเนี่ย
ก็เจอกันบ้างอะค่ะ เจอกันบ้างเพราะว่ากบก็ทำงานพี่บุ๊กก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เลยอะไรอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ก็มีงานก็ถ้าว่างก็เจอกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็ถ้าวันเสาร์ว่างๆก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างว่าพี่บุ๊คเขาได้เข้าไปทำงานในการเมืองอะค่ะ
อืม ก็สำหรับกบเองกบว่าก็ กบดีใจนะคะ ที่พี่เขาได้ทำงานในสิ่งที่เขาชอบอะค่ะสิ่งที่เขารักเขาอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนความฝันของคนที่เราใกล้ชิดสนิทด้วยอย่างเงี้ยเป็นความจริง
แหมปิดท้ายได้หวานจริง ๆ นะคะ เอาเป็นว่า สอง วันหนึ่งคืนกับสะใภ้ทอร์นาโด พอลและกบคงถูกใจคุณผู้ชมนะคะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ